สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคตัดรองทรงด้วยฟันรองนะครับ ใช้ฟันรองเบอร์เดียวเดินจากขวาจบซ้ายขึ้นรอบเดียวจบเลยนะครับ อาจารย์วันดีขึ้นจากขวาไปจบด้านซ้ายนะครับ ใช้ฟันรองเบอร์เดียวตัดเป็นรองทรงเลยนะครับ ชมเทคนิคนะครับ การใช้ฟันรองตัดเป็นรองทรงนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ เซตได้หลากหลายทรงนะครับ ทรงผมทรงนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ชมเทคนิคการตัดนะครับ ใช้ฟันรองแบบไหนให้ง่ายมาชมกันนะครับ อาจารย์วันดีใช้ฟันรองใช้แค่ครึ่งหน้านะครับ มุมบนจะเอียงลอยไปนิดนึงนะครับ เทคนิคการใช้ฟันรองตัดรองทรงนะครับ ผมจะออกมาเป็นทรงเลยนะครับ ใช้แค่ฟันรองใช้แค่ครึ่งหน้านะครับ ไม่ต้องใช้เต็มหน้านะครับ อาจารย์วันดีใช้อีกมุมหนึ่งเฉียงเอียงไว้นิดนึงนะครับ เดินขึ้นรอบเดียวแล้วออกมาเป็นทรงเลยนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูช้าๆนะครับ เดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ เป็นรองทรงเลยนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ใช้ฟันรองเบอร์เดียวนะครับ เสร็จแล้วก็จะกันซอยเซตทรงเรียบร้อยจบก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเต็มสำหรับใช้ฟันรองตัดด้านข้างนะครับ ชมเทคนิคนะครับทำแบบไหนให้ง่ายมาชมกันนะครับ ตัดรองทรงด้วยฟันรองนะครับ หวีผมให้เรียงเส้นดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ฟันรองขึ้นนะครับ เทคนิคการใช้ฟันรองตัดรองทรงนะครับทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ หวีผมให้เรียงเส้นนะครับ หวีผมให้เรียงเส้น หวีผมบ่อยๆนะครับ เสร็จแล้วค่อยใช้ฟันรองขึ้นนะครับ ถ้าเส้นผมยังพันกันอยู่อย่าไปเพิ่งไปตัดนะครับ เราจะต้องซ้ำหลายรอบนะครับ เทคนิคแบบนี้จะทำให้งานง่ายนะครับ เดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ อาจารย์วันดีใช้ฟันรองเบอร์เดียวนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ปกติวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้าโมงถึงบ่ายสองโมงอาจารย์วันดีจะพาทีมฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีไปตัดผมฟรีอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ตัดผมจริงทุกวันนะครับ ได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ ชมเทคนิคนะครับ การใช้ฟันรองนะครับ คลิปนี้นะครับ เดินรอบเดียวแล้วจบเป็นทรงเลยนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับหวีผมให้เรียงเส้นดีๆแล้วเราค่อยขึ้นฟันรองนะครับ ดูเทคนิคตามในคลิปได้เลยนะครับอาจารย์ดีทำให้ดูช้าๆทำให้ดูละเอียดนะครับเท่านี้ทรงผมก็ออกมาเป็นทรงแล้วนะครับ หลังจากที่ซอยเซตเรียบร้อยแล้วนะครับเซตได้หลากหลายทรงนะครับหวีลงธรรมชาติคล้ายๆสไตล์ two block เซตคอมมา ได้หมดนะครับทรงผมทรงนี้นะครับหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับเซตปัดข้างนะครับ ได้หมดนะครับอาจารย์ดีเซตให้ดูหลายทรงนะครับ เซตเสยก็ได้นะครับเสยใส่เจลเซตเสยกับหลังแบบนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์อีกแบบนะครับ นะเซตแบบคอมมาก็ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ